สวัสดีครับ พบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ห้าโมงเย็นนะครับ พบกันที่ สี่แยกส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษขวามือเราคือไปราศีสไลด์ ซ้ายมือเราคือมาจากอุทุมพรพิสัยสุรินทร์นะครับ ตรงไปคือโพศรีสุวรรณนะครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ กับ การติดไฟแดง นะครับ ที่ สี่แยกส้มป่อยนะครับ ไฟเขียวแล้ว เราจะเลี้ยวขวาไปถนนสองศูนย์เจ็ดสามนะครับ เจ็ดสามหรือแปดสามหรือ <laughs> หลงหลง สองศูนย์แปดสามนะครับ อ่าเราเลี้ยวมาทางไปราศีสไลด์นะครับ สองศูนย์แปดสามนะครับขออภัยนะครับผมจำเลขถนนผิดนะครับ อันนี้อัปเดตเส้นทางสั้นๆนี่ เป็นปั๊มที่เปิดใหม่นะมีร้านกาแฟ รีโนเวทใหม่นะครับ ปั๊มใหญ่ขึ้นนะครับนี่เป็นปั๊มใหญ่ขึ้น ราศีจากตรงนี้ไปยี่สิบกิโลเมตรนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ถนนสองศูนย์แปดสาม กับการเดินทางยามเย็น เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศเส้นทางระหว่างหมู่บ้านนะครับ นี่เส้นทางโค้ง ออกมาข้างข้างนอกยามยามเย็นนะครับ ช่วงเย็นๆประมาณห้าโมงก็เลยมาบันทึกบรรยากาศช่วง หน้าหนาว ยี่สิบสามองศาช่วงเช้านะครับเมื่อเช้านะครับ เมื่อวันก่อนก็มีฝนนะครับ กลางวันก็ยังสามสิบกว่าองศาอยู่นะครับประมาณสามสิบสองนะครับ ตอนนี้ก็สามสิบเอ็ดนะครับอุณหภูมินะครับ ยังไม่หนาวนะครับศรีสะเกษ เขตอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พบกันยามเย็นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเลี้ยวเข้าเส้นทางระหว่างหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลแขมนะครับข้างหน้าเราเป็น หมู่บ้านโพนทองนะครับ โพนทอง ป้ายหมู่บ้านนะครับ ตำบลแขมอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวไปชมเส้นทาง ระหว่างหมู่บ้านนะครับดูข้าวว่าเกี่ยวได้เยอะไหมนะครับ เกี่ยวกันหมดเกือบหมดหรือยังนะครับ ในพื้นที่ของตำบลแขมนะครับ นี่วัดบ้านโพนทองนะครับ ซ้ายมือเรานะครับ นี่ ทางเข้าบ้าน โพนทองนะครับ ขวามือเราเป็นบ้านขี้กานะครับ นี่ขวามือผมนี่เป็นร้านกล้วยทอด อร่อยเลยนี่เคยแม่ซื้อครั้งหนึ่งนะครับ มันมันจะเย็นๆแล้วนะครับ ตอนนี้อาจจะมืดหน่อยเส้นทางนะครับ สลัวสลัวแล้วนะครับ ดูบรรยากาศเส้นทางนะครับสำหรับวันนี้ ยังไม่ได้ออกไป เดินทางไปไหนนะครับ ช่วงนี้อยู่ แถวแถวบ้านนี่ก็มี ชาวบ้านที่ตากข้าวเปิดเครื่องเสียงรถยนต์ไซเลยครับ ตากข้าวเป็นตะมวนนะครับ โอ้สุดยอดดีพี่น้องโพธิ์ทองครับ อ่า เส้นทางระหว่างหมู่บ้านยามเย็นๆนะครับ นี่ดูวิถีชาวบ้านดูการ สัญจรนะครับ โอ้คนเห็นถนนใหม่เลยตัวนี้ นี่ ขยายถนนแล้วครับ บ้าน โพนทองไปบ้านแขมนะครับ โอ้ เพิ่งได้ผ่านมาในรอบหลายเดือนนะครับนี่ โอ้
ใหญ่ขึ้น
สะดวกสบายใหญ่ขึ้นครับ แซงกันได้สบายเลยครับทีนี้ โอ้
ไม่สอง
สุดยอดนะครับนี่ ถือว่ามารีวิวถนนใหม่แล้วกันนะครับ ถนนใหม่ในตำบลนะครับ สบายเลยครับนี่วิ่ง แลนจวดได้ครับอันนี้ <laughs> แต่ก่อนต้องต้องหลบกันนะ
ซน อืม
โอ้ไม่รู้ว่า
ซนทางไม่ได้
เออ น่าจะเป็นอบตเนาะงบอบต นะครับโอ้ต้องดีเลยนะครับนี่ ชาวบ้านได้สัญจรสะดวกแล้วครับนี่ ก่อนต้องโอ้รถมาก็เครียดแล้วครับนี่ ใครจะหลบใครกันแน่นะ วัดใจกันอยู่นะครับ ก่อนเป็นถนนวัดใจนะครับ ใครจะหยุดก่อน ใครจะหลบนะครับ โอ้ สะดวกสบายครับนี่ ตากข้าวก็ได้ได้นี่ <laughs> ริมๆมันนะ
สลับกัน
<laughs> สลับ อืม โอ้ ใหม่ๆเลยครับนี่ กิ๊บเลย ตัดกับท้องฟ้าแดงๆ แล้วก็ถนนพื้น ขาวเลยยังไม่มีตะไคร่อะไรเลยนี่ นะครับ เรียบดีเรียบดีนะครับ
เกี่ยวข้าวกันหมดเลย
เกี่ยวข้าวกันหมดแล้วครับ ทุ่งนาบ้านแขมนะครับนี่ ข้างหน้าเรา
แถวนี้ก็หมดแล้ว
บ้านแขมนะครับ นี่นะบ้านตำบลนะครับเหลืออีกนิดหน่อยนะครับนี่
เหลือนิดเดียวอืม
ไม่เกินวันที่ยี่สิบนี้น่าจะอืมไปเยอะแล้วครับนี่ รถเกี่ยวกำลังทำงานอยู่นะครับ นี่กำลังเกี่ยวเข่าครับ เป็นเส้นทางระหว่างหมู่บ้านเดี๋ยวเราจะไป หมู่บ้านแขมนะครับนี่ ถือว่าสะดวกสบายนะครับในถนน รีวิว บ้านแขมนะครับ พี่น้องก็ออกไปตากข้าวแล้วช่วงนี้ครับ นี่มีแต่ห้อยตากข้าวครับนี่ ผ้าเขียวเนาะ ร่มรื่นดีเนาะบ้านเพื่อนนี่ ถนนในหมู่บ้านก็ใหม่ด้วยนี่ ยกขึ้นมานะ บ้านนี้เพิ่นจะทอผ้าไหมกันนะครับ ทอผ้าไหมสวยนะครับมีกลุ่มทอผ้าไหมนะครับเคยเห็นของเพื่อนแล้วนะครับลายขอ แล้วก็จะมีบ้านโบราณนะครับ บ้านที่ยัง อะไรนะที่ แอมด้วยอะไรนะ ไม้ไผ่ลายคุบนะครับโบราณนะครับ เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับวันนี้พามาชมบรรยากาศ ในการเดินทางวันนี้นะครับผม นี่
เข้าแล้ว
นี่มีแต่ช่วงนี้ก็ เร่งตากข้าวแล้วครับพี่น้อง น้อง มันจะมีทะเลไอ้ยังน้องอยู่ตรงนี้นี่
ซ้ายมือ
น้ำจะเขียวๆหน่อยนะครับ จากสี่แยกส้มป่อยมาอ้อมมาในเขตพื้นที่ตำบลแขมมาเลาะ เขาเลาะน้ำนี่ต้นกระบอกนะครับนี่งามมากเลยนี่ต้นนี้นี่เป็นพุ่มๆอยู่ซ้ายมือผมนี่ อืม ธงไปเมืองธงมันกิมินครับอันนี้ เอาละครับฝากถึง เอฟ ซี อยู่ทางไกลนะครับ ที่ติดตามนิคมออนทัวร์ไม่ว่าจะอยู่บ้านแขมบ้านขมิ้นนะครับบ้านโพนทองนะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับนี่ พามาเบิ่งบรรยากาศยามแลงหวานเฮ้าครับ นี่ อ่า ห้องมันหัวห้อง อ่าทุ่งบ้านขมิ้นยังมี มียังไม่ได้เกี่ยวเยอะอยู่ครับนี่ แต่คาดการณ์ว่าถ้าวันสองวันก็จบนะครับนี่ โอ้ไม่ได้รีวิวเส้นทางเส้นนี้นานมากแล้วครับ ตั้งแต่มาอยู่ใหม่ๆสี่ปีที่แล้วนะครับนี่ ขับเลาะไปในเส้นนี้นะครับ แต่วันนี้ได้มีโอกาสได้ผ่านมานะครับ ก็เลยพามาชมทุ่งนะครับ ฤดู นี่มันหลมมันแล้วครับเขามันเหาะ
ใช่
ครับ
อืม
ข่าวลมนะครับแต่ก็
อืม เรียบเลย
ถ้าเกี่ยวจริงๆรถเกี่ยวมาลงจริงๆก็
เกี่ยวด้านนี้
วันเดียวก็จบไม่ถึงวันด้วยนะครับ จะเข้าบ้านขมิ้นนะครับ บ้านขมิ้นตำบลแขมตำบลเดียวกันนะครับนี่บนกกใหม่โบราณนะครับนี่ขวามือเรานะครับนี่เคยมาถ่ายทำคลิปแล้วนะครับนี่กกสมโพงใหญ่ นะครับต้นสำโรงใหญ่ใหญ่แห้งอายุเป็นร้อยปีนะครับนี่ เป็นต้นไม้คู่บ้านคู่เมืองของบ้านขมิ้นนะครับ โอ้เห็นบอกครับมีแต่ การเก็บเกี่ยวนะครับ เก็บผลผลิตครับช่วงนี้
เกมหมู่บ้าน
นี่ลานตากข้าว
อืม
โอ้ช่วงนี้ก็เหนื่อยกันทุกคนนะครับ ใครที่ทำนานะครับ โอ้คนนางเป่าเขาอยู่นี่เลยครับ ก็ดีครับมีหมองตากดีอยู่ครับมีลานในกลางหมู่บ้านเนาะ สี่แยกบ้านขมิ้นนะครับ ผมชอบตรงนี้มากเวลามาบ้านขมิ้นนะครับชอบรั้วสองฝั่ง สี่สิบกว่าปียังไงก็สี่สิบแบบนั้นนะครับก็คือยังคงความ เป็นความเป็นโบราณให้คิดถึงตอนสมัยผมเป็นนักเรียนแล้วมากินบะโกนาหมู่บ้านนี้นี่ครับ สายขวานี่เป็นหัวแบบอืมเพื่อนอนุรักษ์ไว้ใจดีดีครับนี่ มันเป็นธรรมชาติที่ที่ยังคงอยู่ดังเดิมนะ นะครับ เอาละครับเราทะลุแล้วครับจะเข้าสู่เส้นทางสองศูนย์เจ็ดหก เมืองครับโนนบานคือเมืองเก่านะครับสูงๆเห็นป่ะอันนี้เราลงคอยนะครับสโลปลงกันนะปั่นผมเหมือนลงคอยครับนี่เวลาปั่นจักรยานมาดันขึ้นมาเนี่ยโอ้เมื่อยครับ เป็นเด็กที่บ่นกันโอ้ขี้คานปั่นแต่เนิ่นอ่าประมาณนั้นนะครับ คลิปนี้ก็ พามาชมเส้นทางระยะสั้นๆตรงนี้แหละครับ มาชมวิวชมวิวนะครับกับ พื้นที่ตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับตรงไปหมู่บ้านนางแมว นะครับ ซ้ายมือเราไปสี่แยกส้มป่อยเหมือนเดิมนะครับขวามือก็ไปโพศรีสุวรรณ ในเส้นทางสองศูนย์เจ็ดหกนะครับเส้นทางหลักที่เดินทาง สู่ อำเภอนะครับโพศรีสุวรรณนะครับผม รถเยอะเนอะตรงนี้
มันเรียกแล้ว อืมรถไฟเลี้ยวที่ว่าจะเลี้ยว อืม
แยกน้อยๆแต่ว่าก็มีรถสัญจรเยอะก็ระมัดระวังในการเดินทางนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับโอ้ตรงนี้ก็สวยฟ้าแดงๆ